อุ้ยขาวเต็มเลย แม่ง เอา สังบักสังเอา เป็นกิโลครับพี่น้อง สอนสวิงคัดสวิงเอา มาเบิ่ง สวิงนี่ครับ บริถาโดนว่าท่านจุ่มลงไปแล้วพี่น้องจุ่มลงไปแล้วจุ่มลงไปแล้ว อึ๊บเข้าไปแล้วครับ ปวดขึ้นมาครับพี่น้องค่อยๆดันขึ้นมาดันขึ้นมาโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว อึ๊บอ้าว เป็นสิบคือกันครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอา อืม ฟังพี่บัดนี้ โอ้ยฟังพี่กับบ่ธรรมดาครับพี่น้อง อืม มา สวิงที่สาม สวิงสามครับพี่น้องสวิงสาม รู้สึกว่าสวิงนี่สิบ่ใหญ่ครับพี่น้องน้อยๆเอาเตาะเอาเตาะ สวิงน้อย มา ท่านตักครับมาสวิงพี่ก่อน สวิงพี่เบิ่งท่าทางเอาพี่น้อง มันบ่เห็นเอามันบังมันบัง บังก็สิถือคือเก่านั่นล่ะคิดว่าเอาขวดขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขวดขึ้นขวดขึ้นขวดขึ้น <coughs> อาญาบ่อ้าวอาญาคือเก่า เอาสวิงนี่ ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วครับผม เรียบเรียบร้อย ดันขึ้นครับพี่น้องดันขึ้นสาวขึ้นนั่นสิแล้วครับ เอาอาญาคือกัน ฟังคุณกะเป็นยังไง เอาพอได้ครับสวิงหน่อยครับฟังคุณ พบกันใด ฮะ ฮะ เป็นสวิงนี่จักหน่อย เอาลงแล้วครับ ขวดไปแล้วพี่น้องขวดไปแล้วขวดไปแล้ว ฮึบ เข้ามุมไปแล้วดึงขึ้นมาครับสาวขึ้นมาสาวขึ้นมา สาวขึ้นมาได้ปะอายะอีกแล้ว เอา ดีดีอยู่พี่น้อง หาอยู่หากินกะ ฟังเพิ่นกะโอ้แข่งถึกหลายอ่ะ นะครับสวิงเพิ่นกะถือครับผม ถือกันสุขคน อ่า เอาสุขคนถือสุขคนครับผมเอาฮะ เจ็ดบาท ฮึบ ดันขึ้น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  มาบ่อ้าว เต็มเต็มครับ อืมสวัสดีพี่น้องแป๊บเดียวครับพอถึงห้าวิครับ ได้ดีขนาดเลยอ่ะสุดยอดครับ สำหรับการ หาอยู่หากินมื้อนี้ครับ บ้านหัวขัว อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ห้วยหลวงของเฮาปลาหลายหลายพี่น้อง